คุณเคยคิดไหมว่า ถ้าเรามีหุ่นยนต์ที่ช่วยทำงานบ้านได้จริง ๆ จะเป็นยังไง ไม่ต้องกวาดบ้านล้างจานหรือยกของหนักเองอีกต่อไป Tesla Optimus อาจเป็นคำตอบ หุ่นยนต์ AI ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยงานมนุษย์กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว วันนี้เราจะพาไปดูว่า Optimus ทำอะไรได้บ้าง และมันจะเปลี่ยนชีวิตเรายังไง Tesla Optimus คืออะไร Tesla Optimus หรือชื่อเต็มๆ คือ Tesla Bot เป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ออกแบบมาให้ เดินสองขาคล้ายมนุษย์เรียนรู้และตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมช่วยงานบ้านและงานในโรงงานได้ Optimus ถูกพัฒนาโดย Tesla ใช้เทคโนโลยีเดียวกับรถยนต์ไร้คนขับ ซึ่งในตอนนี้ Optimus เดินไปมาเองได้โดยใช้เซ็นเซอร์เหมือน Tesla Autopilot หยิบจับสิ่งของยกของหนักได้ช่วยงานในโรงงานเช่นประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ในอนาคตอาจช่วยทำงานบ้านเช่นซักผ้าล้างจานหรือดูแลผู้สูงอายุได้ คำถามสำคัญคือหุ่นยนต์แบบ Optimus จะมาแทนแรงงานมนุษย์ไหม อีลอน มัสก์เคยกล่าวว่า Optimus ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแทนที่แรงงานมนุษย์ แต่จะช่วยลดงานที่อันตรายและจำเจเช่น งานที่เสี่ยงอันตรายเช่นในโรงงานสารเคมี งานที่ใช้แรงมากเช่นยกของในโกดังสินค้า แต่สำหรับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มนุษย์ก็ยังสำคัญที่สุด แล้วราคาล่ะ คุณคิดว่า Optimus จะแพงไหม อีลอน มัสก์เคยบอกว่าเป้าหมายของเทสลาคือให้หุ่นยนต์ Optimus ราคาถูกที่สุด คาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 700,000 บาท ซึ่งถูกกว่ารถยนต์เทสลาบางรุ่น ถ้าพัฒนาเสร็จสมบูรณ์เราอาจมี Optimus อยู่ทุกบ้านจริง ๆ สรุปแล้วหุ่นยนต์ Optimus จะเปลี่ยนโลกยังไง Tesla Optimus คือก้าวสำคัญของ AI และหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์สามารถช่วยงานทั้งในโรงงานและในบ้านอาจช่วยทำให้มนุษย์มีเวลามากขึ้นใช้ชีวิตสะดวกขึ้น คุณคิดว่าในอีก 10 ปีหุ่นยนต์แบบ Optimus จะอยู่ทุกบ้านจริงไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบนี้